สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่กับ Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S รุ่นใหม่ล่าสุดน้องเล็กสุดของตลาดน้องเล็กสุดของในกลุ่ม Leader เช่นกันนะครับหรือว่าในกลุ่มของ Fortuner รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับราคาค่าตัวเขาก็น่าสนใจมากๆ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรียกได้ว่าตลาดรถ ppv ในรุ่นเริ่มต้นตอนนี้แข่งขันกันดุเดือดมากๆ มีราคาหรือว่ามีระดับราคาก็อยู่ในราคาประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆ ก็ได้รถในสไตล์ ppv หรือว่าได้รถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ สามารถขับท่องเที่ยวในรูปแบบครอบครัวได้อย่างสบายๆ แล้วก็ราคาตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้ว เจ้า Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตั้งราคาไว้อย่างน่าสนใจมากๆ ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วเขาก็อยู่ในระดับราคากลางๆ ซึ่งครั้งนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ เราก็จะนำรถ เอส ยู วี รุ่นนี้นะครับมาทำการทดสอบพร้อมกับยกช่วงล่างให้กับทุกท่านได้ดูนะครับว่าช่วงล่างแบบนี้ช่วงล่างในสไตล์นี้นะครับมันเป็นอย่างไรบ้าง การทำงานหรือว่าช่วงล่างในรูปแบบของ ppv หรือว่าบางคนก็เรียกมันว่า เอส ยู วี นะครับมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน และก็ผลทดสอบของเจ้า Fortuner Leader S นะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งระยะเบรกเสียงรบกวนภายในรถโดยสารนะครับเขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ ดีไซน์ของ Toyota Fortuner Leader S นะครับมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เมื่อเทียบกับในรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น E แล้วก็รุ่น V ขับเคลื่อนสี่ล้อ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็ต้องบอกว่าและดูคล้ายกันเลยรูปแบบของดีไซน์นะครับรูปแบบของตัวรถมิติตัวรถนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ตัว Legender เลยมาจนถึง Leader นะครับก็ต้องบอกว่ามิติสัดส่วนตัวรถแทบจะไม่แตกต่างแตกต่างกันในเรื่องของดีไซน์เป็นหลักเจ้า Leader S นะครับก็จะมีดีไซน์ประมาณนี้เลยการตกแต่งกันชนด้านหน้านะครับมีความสปอร์ตขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งในลักษณะของชุดกันชนที่ตกแต่งเป็นแบบ two-tone นะครับเป็นการตกแต่งในลักษณะสีดำ gloss black ตัดกับสีตัวรถนั่นเอง แล้วก็ตัวชุดไฟด้านหน้านะครับก็ถือว่าครบเครื่องนะตัวไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี Bi-Beam นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งเซ็ตแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับไฟเลี้ยวในตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเช่นกัน จุดที่ขาดหายไปก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องด้านหน้านะครับกล้องรอบคันกล้องรอบทิศทาง รุ่นนี้ไม่มีนะครับใส่มาเพียงกล้องแสดงภาพด้านหลังเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Toyota Safety Sense นะครับรุ่นนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะครับรูปแบบอื่นๆ จุดต่างอื่นๆนะครับส่วนที่มันขาดหายไปก็นี่ครับตัวล้อเลยนะครับถ้าเป็นในรุ่น Leader รุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น G รุ่น V นะครับรูปแบบของตัวล้อก็ แตกต่างแน่นอน เพราะว่าล้อรุ่นนั้นนะครับก็จะใช้ล้อขนาด สิบแปด นิ้วแล้วก็ ยี่สิบ นิ้ว แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้น เป็นรุ่นล่างสุดได้ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายก้านเข้ามา รัดด้วยยาง Bridgestone Dueler นะครับ ขนาดของตัวยางก็จะได้ขนาด สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวค่อนข้างจะ match กับตัวล้อดีนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองก็มักจะชอบล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะ ผมว่าล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ถ้าดูจากขนาดตัวรถแล้วนะครับ มันก็น่าจะดูลงตัวกว่า รุ่นนี้ขนาดล้ออาจจะดูเล็กไปนิดหนึ่งครับ ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับ กระจกมองข้างปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวจุดที่ขาดหายไปอย่างเช่นนี่ครับ กล้องรอบคันกล้องรอบทิศทางไม่มีหรือว่ากระจกนะครับที่ไม่มีตัวเซ็นเซอร์ blind spot นะครับใส่เข้ามาก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ขาดหายไปนะครับ แล้วก็พอเราแลดูด้านข้างนะครับนี่ครับบริเวณขอบกระจกนะครับชุดตกแต่งบริเวณขอบกระจกถ้ามันเป็นตัวท็อปนะครับตัว Fortuner ก็มักจะใช้เส้นสายในรูปแบบของการตกแต่งในสไตล์โครเมียมเข้ามา แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตกแต่งเป็นยางขอบสีดำเข้ามาเท่านั้น รวมถึงนะครับตัวมือเปิดประตูต่างๆ เช่นกันนะนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะได้ keyless sensor เข้ามา แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นก็ได้กุญแจแบบรีโมทเข้ามานะครับ ชุดตกแต่งอื่นๆ ภาพรวมก็ยังเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวบันไดด้านข้างนะครับ ใส่เข้ามาด้วย อาจจะขาดไปในเรื่องของตัวราวหลังคาด้านบนนะครับ ขาดไปแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดตกแต่งของ Fortuner ในรุ่น พี่ๆหรือว่ารุ่นบนรุ่นท็อปกว่านั่นเองนะครับ ในรายละเอียดด้านหลังนะครับ ดีไซน์อย่างที่ผมบอกไปว่าด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างครบเหมือนกันนะ ไฟเลี้ยวต่างๆ ก็จะเป็นแบบ sequential แล้วนะครับ ได้ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เข้ามา แล้วก็การตกแต่งก็ถือว่ามีการผสมผสานรูปแบบการตกแต่งในสไตล์ Leader ได้อย่างลงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสีดำมันเข้ามาสีดำ gloss black เข้ามาบริเวณเข็มขัดคาดแนวไฟซ้ายขวาหรือว่าแนวไฟท้ายก็ตัดมาเป็นสีดำมันเข้ามาตัวอักษรตัวหนังสือก็จะเป็นสีดำมันทั้งหมดเช่นเดียวกับชุดตกแต่งบริเวณกันชนด้านหลัง ก็จะเหมือนกับ Fortuner Leader ทุกรุ่นเลยนะครับ รูปแบบของการตกแต่งกันชนคล้ายกันนะครับ ดีไซน์ก็มาในสไตล์สปอร์ตค่อนข้างครบเครื่องครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามที่ใส่เข้ามาในรถรุ่นนี้ครับ รายละเอียดด้านท้ายนะครับนี่ด้านท้ายก็จะไม่มีโช้คอัพแบบไฟฟ้าใส่เข้ามา ก็จะอาศัยโช้คอัพที่มันเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับเป็นโช้คอัพแก๊สที่คอยยืดเปิดปิดแทนเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ต่างกันไปนะครับ ด้านท้ายรูปแบบด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับ เบาะแถวที่ สาม ก็จะเป็นลักษณะของการปรับพับแขวนขึ้นไปด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรถ ppv ของ Toyota อยู่แล้วนะครับ Toyota ก็ออกแบบเบาะนั่งแถวที่ สาม มาในสไตล์นี้ ข้อดีจุดเด่นของเบาะนั่งด้านหลังแถวที่ สาม ที่ Toyota ออกแบบมาแล้วก็พับเก็บในสไตล์นี้นะครับ ตัวเบาะนั่งก็ค่อนข้างจะเน้นความนุ่มหนา แล้วก็พอเราเก็บแขวนด้านข้าง มันก็จะมีพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเช่นกัน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ออปชันฟีเจอร์ก็ถูกตัดหรือว่าลดทอนลงไปบ้างตามระดับของราคานั่นเอง ส่วนตัวกล้องมองหลังนะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับที่ใส่เข้ามา ก็ถือว่าในเรื่องของอุปกรณ์กล้องด้านท้ายหรือว่ากล้องมองหลังนะครับ ก็ ให้มาจุดเดียวนะครับให้มาจุดเดียวให้มาตำแหน่งเดียวนะครับเช่นเดียวกับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายก็ไม่ได้ติดตั้งเข้ามาหรือว่าไม่ได้ใส่เข้ามานะแนะนำให้ขอเป็นของแถมเวลาออกรถเช่นกันครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตกแต่งภายนอกอุปกรณ์ภายนอกที่ใส่เข้ามาใน Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S รุ่นใหม่รุ่นนี้ครับ มาถึงในช่วงการสอดส่องช่วงล่างดูนะครับ ครั้งนี้ก็เรานำ Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์รุ่นนี้นะครับ บางคนก็เรียกมันว่า ppv Pick Up Passenger Vehicle หรือว่าบางท่านก็จะเรียกมันว่า เอส ยู วี Sport Utility Vehicle ช่วงล่างมันเป็นอย่างไรบ้างทำไมมันถึงเรียกแตกต่างกัน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกมาเกาะติดช่วงล่างของเจ้า Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S นะครับ มันแตกต่างอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าของเจ้า Toyota Fortuner Leader S นะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงล่างด้านหน้าที่เขาใช้เป็นแบบ Double Wishbone ช่วงล่างเขาเป็นอิสระ Double Wishbone ที่ใช้เข้ามาก็จะมีรายละเอียดอย่างเช่น ตัวปีกนกนะครับเป็นรายละเอียดของการทำงานของปีกนก สอง ชั้นด้านบนด้านล่าง แล้วก็ตัวปีกนกก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนี่ยตัวช็อคอัพนะครับจุดยึดเกาะติดของช็อคอัพตอนนี้ก็เป็นจุดยึดที่ยึดกับตัวปีกนกล่าง แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นการยึดกับตัวปีกนกบน ซึ่งจะยึดผ่านตัวคอไม้อีกทีนี่ฮะรูปแบบของ Double Wishbone ช่วงล่างเป็นอิสระนะครับสำหรับช่วงล่างของ Fortuner แล้วก็นะครับนี่ครับรูปแบบการทำงานนะครับ ก็ถือว่าครบเลยนะเขาก็ใส่ตัวกันแคร้งมาด้วยนะฮะกันกระแทกกันแคร้งก็ใส่เข้ามา แล้วก็มีการออกแบบชุด คานที่จะรองรับตัวแท่นเกียร์นะครับนี่ฮะชุดคานที่จะรองรับตัวบูชแท่นเกียร์ที่อยู่ด้านบนตอนนี้ก็ออกแบบมาเป็นคานแนวขวางขนาดใหญ่เหมือนกัน ก็ถือว่าให้ความแข็งแรงในเรื่องของการรองรับได้ดีเลยครับ พอเราดูจากรายละเอียดที่เขา set up มาแล้วนะครับ รูปแบบก็ง่ายๆนะนะครับ แต่ว่าจุดที่ที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าหลายๆ ท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเรียกว่า ppv ทำไมรถแบบนี้ถึงเรียกว่า เอส ยู วี นะครับมันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ppv นะครับเราดูง่ายๆเลยในบ้านเราก็จะมีศัพท์แสงหรือว่าชื่อเรียกตามรูปแบบของทางราชการนะครับเขาก็กำหนดรถที่มีการพัฒนาต่อยอดจากรถปิกอัพนะครับชื่อ ppv ก็เต็มๆอยู่แล้วนะครับ Pick Up Passenger Vehicle มีการต่อยอด มีการนำเอาตัวแชสซีของรถ Pick Up นะครับตัวแชสซีก็ เหมือนกับตัว Pick Up ทุกอย่าง อย่าง Toyota Fortuner รุ่นนี้ก็จะมีการนำมาตัวแชสซีของ Toyota Hilux Revo ที่เป็น Pick Up ในแบรนด์ของ Toyota นะครับก็นำมาต่อยอดนำมาพัฒนาใหม่เหมือนกันช่วงล่างด้านหน้าไม่ได้แตกต่างนะครับก็ถือว่าช่วงล่างก็ common กันเลยเป็นอิสระ double wishbone แต่ว่าจุดต่างนะครับระหว่าง Pick Up และก็ ppv ที่มีการพัฒนาให้มันดูแตกต่างก็คือด้านหลัง เพราะว่ารูปแบบของช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแบบอิสระนะครับมาพร้อมกับคอยสปริงด้วยมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงด้วย ตรงนี้ก็แตกต่างกันไปนะครับถ้าเทียบกับในตัวปิกอัพที่เขานำมาต่อยอด เพราะว่าตัวปิกอัพที่นำมาต่อยอดอย่าง Revo หรือว่าปิกอัพทั่วไปในบ้านเราก็จะเป็นช่วงล่างด้านหลังแบบแหนบแผ่นซ้อนนั่นเอง ที่มาพร้อมกับช็อคอัพนะครับตรงนี้แตกต่างกันไป รุ่นนี้ก็เน้นความนุ่มนวลมากกว่า พอมันเป็น ppv มันก็จะเน้นความนุ่มนวลมากกว่านะครับภาพรวมอื่นๆก็ถือว่าไม่แตกต่างนะในรายละเอียดก็นะครับถ้าเราดูจากแพลตฟอร์มเจ้า Fortuner ในรุ่นนี้หรือว่าในรุ่น Leader นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น S รุ่น E นะครับรวมไปถึงในรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรต่างๆนะครับรูปแบบของการทำงานรูปแบบของตัวโช้คขนาดของช็อคอัพคอยสปริงก็มีขนาดที่เท่ากันทั้งหมด ขนาดของตัวคาลิเปอร์ก็จะมีขนาดที่เท่ากันทั้งหมดนะครับขนาดของสปริงนะครับถ้ามันจะแตกต่างกันก็คือในเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มเข้ามา อย่างเช่น ตอนนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ อยู่นะครับรูปแบบของค่า K หรือว่ารูปแบบของคอยสปริงขนาดของคอยสปริงก็จะมีขนาดที่เท่ากัน แต่ว่าถ้ามันเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับแน่นอนว่าตัวคอยสปริงหรือว่าขนาดของคอยสปริงรวมทั้งค่า K ก็จะมากขึ้นมาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่ารูปแบบของช่วงล่าง รูปแบบของช็อคอัพไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆมาดูรายละเอียดนะ ก็ถ้าเราดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ service ได้ง่ายนะครับนี่ครับบูช swing arm อะไรต่างๆ ก็ถือว่ามีการ service ได้ง่ายบูชกันโคลงก็นี่ครับเปลี่ยนได้ง่าย service ได้ง่ายนะ ถ้าเราดูรายละเอียดที่โตโยต้าเขาออกแบบมานะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ช่างน่าจะชอบนะ เพราะว่า service ได้ง่ายดูแลรถได้ง่าย ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ นี่ครับสำหรับรายละเอียดของกันถังน้ำมันนะครับ ที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นรูปแบบของลักษณะของแผ่น เอ บี เอส นะครับยึดด้วยน็อตเหมือนกันนะ เป็นพลาสติก เอ บี เอส ที่เป็นแผ่นสำหรับการกันกระแทกตัวถังน้ำมันครับนะรูปแบบเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นถังเหล็กอยู่นะ ในอดีตตอนนี้ก็เป็นถังเป็นลักษณะของถัง เอ บี เอส หมดแล้วนะครับ ไม่ได้ถังเหล็กแล้วนะนี่ครับ ลดน้ำหนักตัวรถด้วยนะ แล้วก็มีการยึดด้วยแผ่นกันกระแทกที่มันเป็นลักษณะของพลาสติก เอ บี เอส ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีการครอบด้านบนนะ กันในเรื่องของการกันกระแทกด้านบนเป็นลักษณะของแผ่นอลูมิเนียมเล็กๆครับ ก็ถือว่าข้อปกป้องเอาไว้ค่อนข้างจะ ครบครับเนี่ย ส่วนตัวกันเกียร์นะรุ่นนี้ก็ไม่มีนะครับไปหาติดได้นะหาติดตัวกาดกันเกียร์ได้นะครับแต่ว่าตัวกันแข้งนะครับกันแข้งเครื่องยนต์อะไรต่างๆก็ใส่มาแล้วนะขาดในเรื่องของกันเกียร์เท่านั้นแต่ว่าบางคนก็ไม่ซีเรียสอะไรนะเพราะว่า ground clearance ก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับถ้าดูจากรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับรายละเอียดตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยยังเป็น rack and pinion อยู่นะครับกระบอกพวงมาลัยก็เป็นฟันเฟืองตัวหนอนนะครับพร้อมกับระบบ rack พวงมาลัย power ที่มันเป็นแบบไฮดรอลิกอยู่นะครับก็เรียกว่าลดรอบการทำงานผ่อนแรงด้วยระบบน้ำมันไฮดรอลิกอยู่นะฮะมีท่อมีระบบที่ผ่อนแรงด้วยระบบน้ำมันไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็แตกต่างกันบ้างเพราะว่าบางรุ่นหรือว่า เอส ยู วี ในบางแบรนด์ ppv ในบางแบรนด์ก็เริ่มที่จะหันไปใช้ rack หรือว่าชุด ควบคุมพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วนะครับทาง Toyota ก็ยังเป็นในลักษณะของฟันเฟืองตัวหนอนพร้อมกับชุดควบคุมชุดผ่อนแรงด้วยระบบ น้ำมันไฮดรอลิกอยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัว Catalytic รวมทั้งตัว ดี พี เอฟ นะครับเหนือขึ้นไปด้านบนก็จะมีชุด ดี พี เอฟ หรือว่า Diesel Particulate Filter นะครับเป็นกรองสำหรับการลดค่าไอเสียหรือว่าให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรไฟว์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบนะครับที่ทาง หน่วยงานราชการในประเทศไทยก็ บังคับใช้นะครับให้มันมีในเรื่องของความสะอาดของไอเสียเพื่อจะลดฝุ่นลดมลพิษให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับส่วนรูปแบบการทำงานอื่นๆก็จะเหมือนกับเจ้า Leader S ในทุกรุ่นย่อยเหมือนกันและก็เหมือนกับ Legender ในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เช่นกันครับช่วงท้ายก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Auto Click สาขารามอินทราที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรานะครับได้มายกรถดูช่วงล่างของเจ้า Toyota Fortuner Leader S เป็นที่เรียบร้อยครับ ผลการทดสอบ Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S ซึ่งใช้เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Turbo ขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด และก็ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ ห้าจุดหก วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สิบสองจุดสอง วินาทีเท่านั้นครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตร วัดได้ สิบแปดจุดหก วินาที ประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ เจ็ดจุดสี่ วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ แปดจุดแปด วินาทีครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งทางยาว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สามสิบแปดจุดหนึ่ง วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตร วัดได้ สามสิบห้าจุดสาม วินาทีครับ ทำการทดสอบประสิทธิภาพเบรก ระยะเบรกในเมืองหรือว่าระยะหยุดในเมือง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ สิบแปดจุดสอง เมตรที่ ศูนย์จุดเก้า จี ครับ และระยะหยุดนอกเมืองหรือว่าระยะเบรกนอกเมืองที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ สี่สิบเก้าจุดหก เมตรที่ ศูนย์จุดเก้า จี เช่นกันครับ ระดับเสียงรบกวนผู้โดยสารนะครับ เราเปิดแอร์แรงลมเบอร์หนึ่ง อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เหมือนกับการทดสอบทุกครั้งนะครับ ระดับความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสอง เดซิเบล ความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสี่ เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบหก เดซิเบล และความเร็วคงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบแปด เดซิเบล เอ ครับ ขับแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวผมเองก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ใช้ Toyota Fortuner โดยตรงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่าง เพราะว่าเขาก็ตัดของออกไปตามระดับของราคานั่นเองนะครับ ผมใช้เจ้าตัว ที อาร์ ดี ตัวท็อป เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวล้อตัวชุดตกแต่งต่างๆ ตัวเบาะนั่งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็แป้น Paddle Shift ระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติต่างๆ ก็ให้มาครบพวกนี้นะครับ ในรุ่น Leader S ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Leader อยู่แล้วนะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาท แน่นอนว่าราคาไม่แพงแบบนี้นะครับ อุปกรณ์หดหายไปตามระดับของราคาแน่นอน แต่ว่าการขับขี่ต่างๆ ผมยังโอเคนะนะครับ พอได้ขับได้มาทดสอบในเส้นชานเมืองแบบนี้ วิ่งออกจากในเมืองมานอกเมืองแบบนี้นะครับ ขับทดสอบชานเมืองแบบนี้ก็พบว่าอัตราเร่งต่างๆนะครับ เขาก็ทำได้เพียงพอกับการใช้งานนะครับ ตัวเลขก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ทำได้ประมาณ สิบสอง วินาทีเศษๆนะครับ เช่นเดียวกับในช่วงความเร็วปลายต่างๆ ตัวเลขนะครับก็ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ร้อนแรง แต่ว่าอัตราเร่งก็อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยตามขนาดของเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วินาทีสำหรับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่ารับได้ครับ ก็ดูแล้วนะครับเหมาะสมกับใครที่กำลังมองหารถ ppv สำหรับการใช้งานเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดแบบครอบครัวนะครับ นั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งนะครับ ดูแลรักษาง่ายไม่ยุ่งยากเครื่องยนต์ไม่กินน้ำมันมากต่อภาษีไม่แพงมากนะครับ ผมว่า Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันการตกแต่งต่างๆ ก็ให้มาเพียงพอกับการใช้งานให้มาเพียงพอกับความต้องการแน่นอนครับ ห้องโดยสารของ Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นท็อปอย่าง จี อาร์ Sport รุ่นท็อปอย่างตัว จี อาร์ นะครับ แล้วก็รุ่นต่างๆแล้วแน่นอนว่าในเรื่องของระดับราคานะครับ ความหรูหรา ออปชั่นฟีเจอร์อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าถ้าเราดูผิวเผินนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวคอนโซลด้านหน้าแผงแดชบอร์ดดีไซน์ต่างๆนะครับ ตัวดีไซน์ไม่แตกต่างนะครับ เช่นเดียวกับจอกลางขนาด แปด นิ้วตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่แตกต่างก็ยังสามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อรองรับระบบแผนที่นำทางที่มันเป็น Google Map ได้ทั้งหมด รวมถึงก็ยังสามารถรองรับแอปพลิเคชันฟังเพลงได้หลากหลายเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังและก็เส้นกะระยะด้วยครับ ซึ่งตัวกล้องมองหลังก็สามารถปรับมุมมองได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์มาตรฐานของแบรนด์ Toyota ยุคนี้อยู่แล้วนะครับ รายละเอียดพวกนี้ก็ให้มาครบอยู่แล้วนะครับ ความละเอียดความชัดก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ดีกว่ายุคเก่าๆในอดีตเยอะมากนะครับสำหรับฟังก์ชันฟีเจอร์พวกนี้นะครับ พอเรามาดูในเรื่องของฟีเจอร์ความหรูหราต่างๆนะครับ มันมีอะไรที่ถูกตัดเอาไว้บ้าง พอมันเป็นเจ้า Leader S แล้วฟังก์ชันฟีเจอร์หรือว่าการตกแต่งภายในก็ยังมีความแตกต่างในเรื่องของวัสดุบ้างนะครับ เช่นเดียวกับตัวเบาะนั่งต่างๆ รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ให้มาเป็นแบบแมนนวลทั้งหมด หรือว่าการปรับควบคุมด้วยมือ เช่นเดียวกับตัวแผงข้างประตูต่างๆนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็น Fortuner ในรุ่นท็อปก็ใส่ตัวแผงข้างที่มันเป็นชุดหุ้มหรือว่าชุดวัสดุแบบ soft touch ที่หุ้มด้วยหนังทั้งหมดนะฮะ การตกแต่งต่างๆ แม้ว่าจะแลดูคล้ายกันนะเป็นหนังแต่ว่าผิวสัมผัสอะไรต่างๆ มันก็อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เช่นเดียวกับตัวพวงมาลัยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Legender หรือว่าในรุ่น จี อาร์ Sport แล้วนะครับ ตัวชุดพวงมาลัยแม้ว่าจะเป็นแบบ Multi-Function Design เหมือนกันทั้งหมด แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะเป็นวัสดุที่หุ้มด้วยหนังนะครับ ผมขับดูแล้วจับดูแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นแบบยูริเทนทั้งพวงหรือว่าทั้งวงเลยนะครับ ก็ถือว่าผิวสัมผัสมันนะครับ ดูแบบยูริเทนเท่านั้นนะครับ ก็จะมีวัสดุที่แตกต่างกันบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์พวกนี้ แต่ว่าในเรื่องของการปรับระดับสูงต่ำนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยให้มาตั้งแต่ตัวปิกอัพอยู่แล้วนะครับ ในตัว Fortuner นะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางเหมือนกันทั้งหมด แล้วก็มีชุดพวงมาลัยที่มันเป็นแบบ multifunction เข้ามา ก็จะมีปุ่มรับวางสายโทรศัพท์ ปุ่มปรับควบคุมระบบเครื่องเสียงฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นการปรับควบคุมในเรื่องของมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ หรือว่าจอ trip meter ต่างๆ จอ ที เอฟ ที จอแสดงข้อมูลการขับขี่ก็สามารถเข้าไปปรับค่าตั้งค่าแสดงผลต่างๆได้ด้วยรวมถึงนะครับ ถ้าเราดูจากรายละเอียดแล้ว cruise control ก็ ไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ รุ่นนี้ก็ยังไม่มีตัว Cruise Control ที่สามารถปรับเซตหรือว่าปรับตั้งได้ ตรงนี้ยกออกไป เช่นเดียวกับระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Toyota Safety Sense นะครับ ก็ยกออกไปเช่นกัน ก็จะขาดในเรื่องของ Toyota Safety Sense ขาดในเรื่องของระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ขาดไปขาดในเรื่องของแป้น Paddle Shift นะครับ ตรงนี้ก็ขาดออกไปนะครับ ถ้าใครไม่เน้นใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่แตกต่าง แล้วก็นำมาเล่าสู่ฟังครับ ส่วนหน้าตาดีไซน์อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวมาตรวัดเรือนไมล์ดีไซน์ไม่แตกต่างนะครับ ตัวแผงแดชบอร์ดดีไซน์ไม่แตกต่างนะครับ ชุดตกแต่งรูปแบบของแผงข้างประตู รูปแบบของตัวเบาะดีไซน์ต่างๆ ไม่แตกต่าง แตกต่างกันในเรื่องของตัววัสดุ แตกต่างกันในเรื่องของอุปกรณ์ แล้วก็ระบบความปลอดภัยชั้นสูง สิ่งอำนวยความสะดวกที่มันแตกต่างกันบ้างตามระดับของราคานั่นเองนะครับ เบาะให้มาเป็นแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน แอร์เป็นแบบแยกส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ชุดควบคุมแอร์หน้าจอแบบดิจิตอลแล้วก็สามารถปรับแยกส่วนซ้ายขวาได้ด้วย ปรับแยกส่วนควบคุมหน้าหลังได้ด้วยครับ ก็จะมีฟีเจอร์มีอุปกรณ์ที่ขาดหายไปบ้าง แต่ว่าอุปกรณ์อื่นๆก็ยังให้มาครบนะครับนี่ครับก็จะมีโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Power Mode นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของสวิตช์หรือว่าปุ่มที่จะคอยตัดในเรื่องของระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวต่างๆ ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วย แล้วก็ให้ในเรื่องของเบรกมือที่มันเป็นแบบคันโยกเข้ามา ตัวนี้ก็แลดูคล้ายกับ ใน Fortuner เจนที่แล้วนะครับ ในรุ่น ที อาร์ ดี หรือว่ารุ่นต่างๆ ก็จะเป็นแบบคันโยกอยู่ ซึ่งบางคนไม่ค่อยได้ใช้งานหรือว่าใช้งานนอกเมืองอะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ตรงนี้ก็ถือว่าดูแลรักษาง่าย บำรุงรักษาง่ายด้วยเบรกมือแบบนี้ครับ พอเรามาดูอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ หลังจากที่เราออกสตาร์ทใช้งานกันมานะครับ ผมก็ปรับเซตศูนย์อีกครั้งนะ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าประหยัดจริงๆ ประหยัดมากครับ เครื่องยนต์ที่เขาใช้นะครับ เป็นดีเซล common rail ขนาด สองจุดสี่ ลิตร เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็ต้องบอกว่าให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะครับ ถ้าเทียบกับใน รุ่นใหม่ๆ อย่างของ Isuzu Mu X นะครับ แน่นอนว่าตัวเครื่องยนต์กำลังแรงม้าแรงบิดในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร อาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่ว่าพอเรามาขับเรามาสัมผัสนะครับ แตกต่างกัน สิบ แรงม้าก็จริงนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ feeling การขับขี่อัตราเร่ง จังหวะเร่งออกตัวต่างๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นรองมากมายนะครับ จังหวะที่ผมเร่งในเมืองแบบนี้หรือว่าลองใช้งานในเมืองแบบนี้ก็รู้สึกได้ว่ามันก็ลอยตัวได้อย่างสบายๆ เครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด สองจุดสี่ ลิตรคันนี้ครับ ได้เห็นรายละเอียดของช่วงล่างผลการทดสอบของ Toyota Fortuner ในรุ่น Leader S รุ่นเริ่มต้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลักการทำงานเป็นอย่างไรบ้าง รูปแบบของช่วงล่างมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน รายละเอียดของห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นขนาดของหน้าจอ มาตรวัดเรือนไมล์การตกแต่งภายในห้องโดยสารนะครับ เทียบกับในรุ่น Leader รุ่นอื่นๆ รุ่นพี่ๆเขานะครับ อุปกรณ์ที่แตกต่างกันนะครับเป็นอย่างไรบ้าง รวมทั้งเทียบกับเจ้า Legender นะครับมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ผลทดสอบไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งระยะเบรกเสียงรบกวนผู้โดยสารเราก็จัดเต็มให้กับทุกท่านทราบเป็นที่เรียบร้อยครับ ช่วงท้ายก็ต้องขอขอบคุณทาง Toyota Motor ประเทศไทย ที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ขับทดสอบพิสูจน์สมรรถนะให้กับผู้บริโภคให้กับเพื่อนๆ ในช่องทางของ CarInner นะครับได้ไปดูได้ไปศึกษาเป็นข้อมูลเปรียบเทียบก่อนที่จะตัดสินใจครอบครองตัดสินใจซื้อรถยนต์ ppv ครับก่อนที่จะจากกันไปฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบการนำเสนอของเรานะครับ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงานของ CarInner ทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ